สาธุ
นั่น
ครับน้ำ สาธุ ทางขึ้นทางลง มีบ่อ น้ำศักดิ์สิทธิ์ปู่นาคาธิบดี ไง ครับ ปู่ศรีสุโธ ไม่ชุด สาธุ ไป เอาพี่ชุดรอยายด้วยลูก
ตลอดไปทุกท่านทุกคนด้วยเถิด
สาธุ
เอาแค่ไปไหนก็ได้หาไปบริการอะไรมาสีแล้ว
เอาให้ยายนั่งสิลูกหนูมาล้างมือก่อน มาล้างมือก่อน น้องมัดด้วยอ่ะล้างมือลูก
คือหมองยายว่านางรอยายออก
เอาให้หลานด้วยเอาให้หลานด้วยอ่ะ โอ้แม่กับแม่ยับแม่จะเอียง เดี๋ยวล้างมือล้างมือล้างมือ หนู มาดูนี่ดูนี่มาเตอดูนี่ดูนี่ นะ จะไปนั่งไปนั่งไปนั่งไปเอาของเขาก็ได้เปลี่ยน ไปนั่งของเขา เสร็จแล้วครับ
ไปทางที่ไปทางที่ ทางนั้นเพิ่นนั่นไปทางที่
ทางนี้ทางนี้ลูกทางออกทางนี้ทางนั้นทางเข้า อ๋อ อ๋อ มาเต๋อทางนี้ลูก ทางนี้ทางนี้
ทางนี้ไปรถลูกไปรถ
ทางนี้ลูกมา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 
ไปเลยไปเลย ไปเลยลูกไปเลย
ระวังลูกพี่ชุด จะเข็นเร็ว รอน้องด้วย
ครับ
รอน้องด้วยครับ
มาเจอคนเก่ง เก่งจริงครับ
ดูดูดูพี่ชุดพี่ชุดทำไมวิ่งอย่าวิ่งลูก <laughs> ครับสวัสดีครับหนูหนูหนูทางขวาลูก สวัสดีครับผม
มานี่มานี่มานี่
โอ้ มามา ไม่เล่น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 ไปไปไปมามามา โอ้
นี่เห็นเพื่อนไหมนี่เห็นเพื่อนไหมนี่เห็นเพื่อนไหม
อ้าว
อ๋อ
ได้
บ่แม่น
เด็กน้อยฟอกัน
เดี๋ยวแค่จะใส่แต่ว่ามันได้ลูกเคยแล้ววันนี้
ไอ้
ดูน่ะยืนตรงดีนะบ้านนี้ มาไปแล้วนะแม่เนี่ย
เอา
เอาบ้านนี้
เออ ลูกลาวกับฝรั่งเอาแม่ที่นี่
เจอกันบอก ไทยลาวก็เป็นนี่บอก
โอ้ ย
ไทยลาวก็ฝรั่งมาดู
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้ยมาจู่โจมเลยเว้ย
หอมเลยล่ะ
อย่าไปทำ
ยาย มาจู่โจม
จู่โจมเลยเหรอหนู
ลารักมัน
หนูอะไรอะไรเดี๋ยวให้พี่มาเก็บตังค์ก่อนนะ
ตัวไหนลูก มา โมยะโมยะโมยะ
ให้พี่มาเก็บตังค์ก่อนนะ
โอ้ยรักนวลสงวนตัวนะไปเรียนน้ำเพิ่นจังใดเดี๋ยวนี้
โอ้
เรียนน้ำผู้บ่าวบุญวาลูก
ว่าที่ลูกไผ่
ให้แม่ได้ค่าดองแน่
สวัสดีครับ เอาลูกไป เอาขากลับเหรอครับ ตายลูกไผ่ ละ
ว่าได้เรียนหนีเลย
ถือว่าได้เรียนหนีที่ละ
เอา ลูกมา เอามามามา
ไปอะไร เอ้ยดีใจ
ประเทศยังเข้า
เดนมาร์กจ้า
เดนมาร์ก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าติดกับหมูลูก
เอาลูกมา
เดิน
มาเดินมาด้วยกันลูกมาเดินมาเดินมาเร็วจูงมือกันมาเร็ว จูงมือกันมาโอ้ยเด็กน้อยสะอวนกัน
กอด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 
โอ้ย
กอดดีใจไหลดีใจไหล
นมัสการเจ้าค่ะ
ดีใจไหล ดีใจไหล
เพิ่นเบิ่ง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 มัน
โทษด้วยจ้า
มันคือคนละสีล่ะ
มานี่มานี่ให้ เอ้ย
ลูกมา นมัสการเจ้าค่ะ
ชอบไหล เออดีไหลจุงแขนเพื่อนไปนะแม่ล่ะ
มาเดินมาลูกเดินมาด้วย
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เบิ่งเบิ่ง
กันเร็ว
เบิ่งเขายานแล้ว
มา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 เดินมา
ว้ายอันนี้ปี
เขายาน
8 เดือนท้ายอยู่นะ
อันนี้ปี3 เดือนเอง
โอ้โห ตายตายย่าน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 โอ้ขอโทษเด้
จบ
อพี่น้องเอ้ย
เด็กน้อยสะออนกัน โอ้ยจู่โจมเลยโอ้ยกอดกันกอดกันเอากอดกัน
อย่าทำพี่อย่าทำพี่ไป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 
อันนั้นปีจากเดือนแล้วค่ะ
ปี3 เดือน
โอ
เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย้เจ็บเลยบานนี่
ตายตายตายโอ
เอออัน้นี้ก็เจ็บเจ็บเจ็บโอ้มาได้คนเอ้ยโอ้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 
ตื่นตื่นเอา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 แต่ละคน เอาละงมค่ะ